ร้อนนี่ออกมา
หรือเปล่า
เอาตัวไปซองออกมาสวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แพ็คบินด้วย
อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว
เนี่ย
นี่บอสนะมาช่วยงานแม่นะคะ
แน่นอน อยู่ในนั้นเหรอ
ไม่เห็นก็ทำเลย
ยังไงน่ะ บินอยู่ในกล่องหรือเปล่าต้องดึงออกก่อน แต่ยาก
กำลังแพ็คของกัน
<laughs>
ไว้ในกล่องนี้
ในกล่องแน่เลย
อ่ะเติมมา
อ่ะได้ครับ อ่ะ
ได้
พนักงานเรียงมานะ เรียงดีๆ เดี๋ยวรถมาเอา
ตั้งใจนะ
ตั้งใจแล้วลืมบินไม่ในกล่อง
ไป ตรงไหน
หืม กล่องใหม่ลูกแม่กล่องใหม่ให้
ตรงไหนเลย
เห็นบินไหมล่ะ
นี่
อ่ะ แพ็คบินไว้ไหน
เข้าทำเนียน
เอามาเอากล่องเก่ามา
ถ่ายรูปสวย
คัตเตอร์ให้แม่ดิ ใครเอากรรไกรให้ไปเอามาคืนอันนี้
อยู่กระเป๋า
เอามาเลย
มาลงมาอยู่เดี๋ยวสักครู่
นะไม่มีที่ตัดกระดาษนี่เห็นไหมเนี่ย
ๆเดี๋ยวสักครู่คุณว่า
ลงมาอยู่กระเป๋าลืมมาออก ไม่มา น้ำนี้ข้าวแตน
ดูบินให้ถูกนะลูก ถ้าส่งไม่ถูกก็ไปผิดที่
จะผิดได้ยังไงอ่ะมีอันเดียววางไว้เนี่ย
จ้า
ไม่
แล้วต้องพันสองรอบนะลูกพันเก็บสองรอบอย่าลืมนะ
มามาประเดี๋ยวมาเกี่ยวตรงมาจะเป็น
นะ
ว่าคือตรงมาจะเป็นบาสีมันพูดงานดอกมัน เอามือลูบเทปไปด้วยจะได้แน่นๆมันจะได้พอง
ยาวๆเลย
อ่ะ
ใส่ที่
ขา
อืมแล้วก็ใส่
บอสน้อย ช่วยแม่ ไว้แล้วบอก
ละ
น้ำมนต์คนถึง
หมดแล้วลูกหมดแล้วเอาใส่ใหม่ มุดใหม่ในรังได้ไหม ลอยข้างบนนะลูก
คัตเตอร์มา ผมจะไม่พอ คัตเตอร์หน่อยครับ
คลิปแพ็คของให้คนละคลิปนะ โอ้หนอ
อืม
จะต่อยนะอ่ะซอยก็จะให้เบี้ย
อืม
ให้คนละคลิป เดี๋ยวข้างหลัง
ลงไป ลงไปแล้วตั้ง
ข้างหลังกลับมาข้างไหนกลับมาเนี่ยไป
อย่า อย่า
ถึงแล้วบ่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วก็ไป